สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับช่อง MAACHAYA อีกแล้วนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะที่หายไปนาน คลิปนี้เรากลับมากับ สิบสี่ ปัญหาของมือใหม่ในเกม BanG Dream ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดหรือทำให้เกิดความไม่พอใจแต่ประการใด ก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะคะ งั้นเราเข้ามาเนื้อหากันเลย ปัญหาที่หนึ่งของมือใหม่คือความเร็วค่ะ เราสังเกตว่าเวลาเราให้เพื่อนๆเล่น BanG Dream แล้วจะชอบเล่นช้าๆกัน แต่ถ้าใครเคยดูคลิปเล่น Ringing Boom ด้วยความเร็วช้าและก็เร็วที่สุดของเรา จะเห็นว่าตอนเราเล่นความเร็วปกติของเราก็คือ เก้าจุดหก เราเล่นได้ดีกว่าตอนที่เราเล่นความเร็วช้าๆแบบ สามจุดสาม เยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราแนะนำมือใหม่ให้ลองปรับความเร็วไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอความเร็วที่ถนัดค่ะ ปัญหาที่สองเป็นปัญหาของ Rhythm Game ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น osu Asia Love Live หรืออื่นๆ ก็คือหูฟังบลูทูธค่ะ หูฟังบลูทูธมันจะสามารถ delay ได้ ทำให้เรากดไม่ตรงกับจังหวะ แล้วก็ทำให้เสียง lag ได้สุดๆด้วย เราเลยไม่แนะนำให้ใช้ค่ะ ปัญหาที่สามคือการก๊อปค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าก๊อปยังไงก๊อปอะไร การก๊อปก็คือการทำตามคนอื่น ในที่นี้ก็คือทำตามคนที่เก่งๆ เช่นเราเห็นคนเก่งๆเล่นด้วยนิ้วชี้เราก็ทำตาม หรือแม้แต่ความเร็วลักษณะโน้ตเสียงสไตล์ทุกอย่าง เราก็ทำตามเขา ซึ่งมันอาจจะเป็นไอเดียก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นค่ะ ตอนเราเล่นเกมนี้ใหม่ๆก็พยายามทำตามคนอื่นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราขอแนะนำให้หาความถนัดของตัวเองเอาค่ะ ปัญหาที่สี่คือการไม่ซื้อ Area Item ค่ะ หลายๆคนมองว่าแค่มีสี่ดาวเยอะๆก็เก่งแล้ว แต่แค่นั้นไม่พอค่ะ ถ้าสังเกต Area Item ของเราเพิ่มพลังให้เราเยอะมากประมาณแบบหนึ่งส่วนสามของพลังทั้งหมดของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นควรซื้อ Area Item เยอะๆนะคะ ปัญหาที่ห้าคือการเปย์ค่ะ คือมันก็ช่วยนะคะ แต่ว่าปัญหาคือมันแพงมาก ถ้าอย่างเราอยากได้ สองพันหกร้อย ดาวหรือก็คือกาชาสิบครั้ง เราก็ต้องจ่ายตั้ง เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ มันแพงมากแล้วก็เราอาจจะได้สี่ดาวแค่ตัวเดียว หรือว่าอาจจะไม่ได้สี่ดาวเลยด้วยซ้ำ ไม่คุ้มเลยค่ะ เราเก็บเองไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้าอยากรู้วิธีได้ดาวง่ายๆ ก็ไปดูวิดีโอที่แล้วของเราได้เลยนะคะ ปัญหาที่หกคือการพยายามเอา member ตัวเดิมค่ะ คือหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะเอา member ตัวเดิมได้ด้วยเหรอ ก็คือการไปกด Droplet Up กาชา เช่นเรามีฮากุมิสี่ดาวที่เป็น type pure อยู่แล้ว เราก็ไปกด Droplet Up กับชาอีกอันที่มันมีฮากุมิ pure อีกค่ะ มันก็ไม่ผิดหรอกนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวเดียวกันแล้วก็ type เดียวกันแล้ว skill ยังคล้ายกันอีก มันก็จะไม่มีประโยชน์ค่ะ ปัญหาที่เจ็ดคือการเล่นเพลงเดิมซ้ำๆค่ะ ถ้าเรา full combo แล้วเราก็ไปเล่นเพลงอื่นจะได้เหรียญดาวแล้วก็ของอื่นๆ หรือถ้าเราเล่นเพลงหนึ่งแล้วมันไม่ full combo สักที เราก็ไปเล่นเพลงอื่นๆเพื่อเก็บ item ก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาเล่นตอนที่เก่งขึ้นก็ได้ค่ะ ปัญหาที่ แปด คือ member ในวง type ต่างกันหรือว่ามาจากคนละวงกันค่ะ ซึ่งการทำอย่างนี้ทำให้การจัด Area Item ยากค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวที่ type ต่างกัน มันก็จะเลือก Area Item ที่เพิ่มพลังเยอะๆไม่ได้ อันที่มันเพิ่มพลังให้ทุกตัวละครก็จะเพิ่มพลังน้อยมาก เราเลยแนะนำให้จัดวงให้ type เหมือนกันมากที่สุด และพยายามให้เป็นตัวที่มาจากวงเดียวกันด้วยค่ะ ถ้ายังงงตรงไหนก็เม้นบอกได้เลยค่ะ เราจะได้ทำวิดีโอเรื่องนั้นด้วย ปัญหาที่ เก้า คือการใช้วงเดิมทุกอีเวนต์ค่ะ คือเวลามีอีเวนต์แล้วเราแนะนำให้จัดวงให้ตรงทางอีเวนต์จะได้ปลดล็อก story แล้วก็ได้รางวัลเยอะๆค่ะ ถ้าดูพวก rank สูงๆในอีเวนต์ต่างๆ ก็จะสังเกตว่าเขาจะใช้ member ที่ตรงกับอีเวนต์เป๊ะเลยค่ะ ปัญหาที่ สิบ ที่เราเห็นเยอะมากคือ พอเวลาได้มิเชลสติกเกอร์มาแล้ว จะเอาไปแลกไอ้สามดาวบวกการันตี ticket กาชาค่ะ หลายคนเชื่อว่าถ้ากด สิบ play ในกาชานี้จะทำให้ได้ สี่ ดาวเยอะ แต่ที่จริงเราอาจจะได้ สี่ ดาวแค่ตัว สอง ตัว หรืออาจจะไม่ได้ดาวเลยด้วยซ้ำค่ะ แล้วก็ยังใช้เวลาเก็บนานด้วย เราเลยแนะนำให้กดกาชาที่มีเขียนว่า three limited member drop rate up เพราะว่าโอกาสที่จะได้ตัวที่เป็น สี่ ดาวจะเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใน สาม ดาวบวกการันตี ticket กาชาจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้อันที่มี สาม limited member drop rate up น่าจะคุ้มกว่าค่ะ โดยเฉพาะ Dream Festival เราแนะนำให้กดสุดๆไปเลยค่ะ ก็จบไปกับ สิบ ปัญหาของมือใหม่ในเกม BanG Dream แล้วนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่ามีไอเดียอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าผิดพลาดแต่ประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ